วันที่ 17 เมษายน 2565 นายวีระชัย อมรรัตน์ อนุกรรมการขับเคลื่อนนโยบาย และกำกับการบริหารจัดการความเสี่ยง และควบคุมภายใน พร้อมด้วยผู้บริหารและบุคลากร องค์การสวนพฤกษศาสตร์ เข้ารดน้ำดำหัวและขอพร ดร.วีระชัย ณ นคร อดีตผู้อำนวยการองค์การสวนพฤกษศาสตร์ ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ไทย 2565 ณ สวนพฤกษศาสตร์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ จังหวัดเชียงใหม่